EU เอาจริงประกาศให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเข้ามาพบกันได้แล้ว ประกาศนี้เดี๋ยวออฟจะลงเอาไว้ใต้วิดีโอนะ ทุกอันเลยที่พูดในวิดีโอนี้ ก็คือจะเริ่มต้นจากประกาศของทาง European Union ก่อน แล้วก็จะเป็นเยอรมนี แล้วก็สุดท้ายก็คือฟินแลนด์นะ ตามหัวข้อเลยก็คือคณะกรรมการของ EU เนี่ยสนับสนุนให้ประเทศสมาชิก อนุญาตให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะสามารถเข้ามาพบกันกับประชากรของ EU ได้แล้ว คือต้องเข้าใจก่อนนิดนึงว่าไอ้ที่ออฟเคยพูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นการอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกัน ก็คือมีคนเรียกร้องที่เราเคยพูดไปว่า love is not tourism อะไรอย่างนี้ใช่ไหมในแคมเปญที่คนทั่วโลกเนี่ยคือไม่ใช่มีแต่ไทยอย่างเดียวไง ก็คือคู่รักของชาวยุโรปเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วโลกใช่ไหม คือเขาก็เรียกร้องจากนอกยุโรปเนี่ยนะ แล้วก็คนยุโรปเองอ่ะที่อยู่ในยุโรปเนี่ยเขาก็เรียกร้องหน่วยงานในประเทศตัวเองเหมือนกัน แน่นอนว่ามีประเทศที่เปิดขึ้นมาหลายประเทศมากแล้ว แต่ว่าก็มีบางประเทศที่เปิดให้ขอวีซ่าแต่ยังไม่ได้ให้วีซ่าเพราะไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าเนี่ย อันนี้ต้องแยกประเด็น คือเขาให้เข้าแต่ว่าบางทีไอ้ปัจจัยเรื่องไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์ไม่มีเข้าไทยอ่ะ คือเข้าไทยไม่ได้อ่ะ ก็เป็นปัจจัยของประเทศเราเอง ซึ่งยังไม่อนุญาตให้มีเที่ยวบินใดๆเข้ามาเลย ฉะนั้นเขาก็ลำบากใจที่จะไม่ให้ แต่ว่าก็มีบางประเทศที่เป็นปัญหาอยู่อย่างเช่นเยอรมนีเนี่ย ก็มีข่าวลือยังไม่ฟันธงอย่างเป็นทางการว่าว่ากำลังคุยกำลังหารือกันอยู่ว่าจะเอายังไง นี่เลยครับ ประกาศจากคนนี้เลย เป็นโฆษกเลย <laughs> คือ EU หล่อมาก ตามหัวข้อที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็คนประกาศก็หล่อด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็คือ European Union เนี่ย คณะกรรมการเขาเนี่ยก็กระตุ้นให้ประเทศสมาชิกเนี่ยอนุญาตให้กับคู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยเข้ามาในเขตของประเทศของพวกเขาได้ แม้ว่าจะยังมีกฎการห้ามเข้าอยู่สำหรับประเทศที่สามในบางประเทศ คือต้องเข้าใจนิดนึงว่าไอ้ที่เคยพูดไปก่อนหน้าเนี่ยอนุญาตคู่รักเนี่ยชุดแรกก็คือประเทศที่ปลอดภัย ซึ่งรวมไทยแลนด์ด้วยสิบกว่าประเทศอย่างที่อ๊อฟเคยบอก แต่ตอนนี้คือเขาหมายถึงทั้งโลก ไม่ใช่เฉพาะสิบกว่าประเทศที่ปลอดภัยแล้ว ฉะนั้นแสดงว่าแม้แต่ประเทศอันตรายที่ยังติดเชื้อสูงอย่างอเมริกาเนี่ยถ้าเป็นคู่รักนะก็สามารถเดินทางเข้าได้เช่นเดียวกัน สังเกตถึงความที่ใจกว้างมากๆ ว่าไม่ได้ซีเรียสแม้ว่าจะมาจากประเทศเสี่ยงสูงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกได้ว่าเปิดให้อิสระกับพลเมืองของเขา แต่ก็แน่นอนว่าแล้วแต่ประเทศสมาชิกด้วยนะว่าจะให้หรือไม่ให้ แต่แน่นอนว่ากระทุ้งกันหลายรอบแล้วก็รอบนี้ก็คือเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการ คือก่อนหน้านี้คือเหมือนกับว่ามีคนเรียกร้อง แล้วก็มีคณะกรรมการบางคนก็เสนอไปยังประธาน ก็คือเป็นขั้นตอนของการเสนอแบบตั้งกระทู้ถามเหมือนในสภาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือคนเมื่อกี้เนี่ยโฆษกก็ออกมาประกาศเรียกร้องอย่างเป็นทางการเลยเนี่ยไง ก็คือคณะกรรมการโฆษกของคณะกรรมการ EU เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าเมืองเนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับพลเมืองเนี่ยก็คือชื่อนี้เลยประกาศในวันนี้เลย ก็คือหมายถึงเจ็ดสิงหาเนี่ยนะประกาศว่าคณะกรรมการ EU เนี่ยได้ยกระดับนะให้คู่รักเนี่ยได้เข้ามาพบกับพลเมืองของยุโรปได้คืออย่างนี้ เอ่อการประกาศของเขาเนี่ย แต่ละครั้งก็มีผลอันนี้เรียกว่าเป็นทางการและเหมือนกับครั้งที่เขาประกาศให้ประเทศปลอดภัยสิบห้าประเทศเข้าได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมอันนั้นก็เป็นข่าวใหญ่ใช่ไหมทีวีเราก็ออกข่าวอยู่ก็คือที่รวมประเทศไทยไปด้วยในสิบห้าประเทศนั้นนะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นประกาศในระดับเดียวกันก็คือเป็นเรื่องใหญ่ละที่เขาจะประกาศออกมาหลังจากนี้ก็ต้องจับตาดูต่อไปว่าประเทศที่ยังไม่เปิดเนี่ยเขาจะเอายังไง ตรงนี้เขาบอกว่าภายใต้สถานการณ์กฎหมายในปัจจุบันประเทศสมาชิกคือ EU European Union ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นองค์กรที่ดูแลประเทศสมาชิกนะไม่ใช่ประเทศนะฉะนั้นก็คือมีหน้าที่มอบนโยบายก็คือเอาไปเรียกว่าพี่ใหญ่เพราะว่าเป็นคนปกครองแล้วก็มอบนโยบายแต่สมาชิกก็มีสิทธิ์ว่าจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่แต่ตรงนี้เขาบอกว่าประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถอนุญาตให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย unmarried partner เนี่ยที่มีการยืนยันเรื่องของความสัมพันธ์นะหมายความว่าจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ได้ด้วยนะว่าเป็นคู่รักกันจริงหรือเปล่าเนี่ยสามารถเข้าสู่ EU หรือยุโรปได้ถ้าประเทศนั้นเขาอยากจะทำแล้วก็พวกเราเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกนะ EU เนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกให้ประเทศสมาชิกเห็นถึงความเป็นไปได้นี้ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมีแค่ส่วนน้อยของประเทศสมาชิกเท่านั้นที่เลือกที่จะเปิดฉะนั้นเขาก็เลยกระทุ้งกันอีกว่าเฮ้ยกล้าๆได้แล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศที่ยังไม่เปิดหลายประเทศเนี่ยอัตราการติดเชื้อและเสียชีวิตก็ค่อนข้างต่ำ แต่เขาก็อาจจะเหมือนเหมือนกับทางเอเชียของเราอ่ะก็คือขอรัดกุมไว้ก่อนฉะนั้นเขาก็เลยยังไม่ยอมเปิดไงทั้งที่อัตราการติดเชื้อกับเสียชีวิตเขาค่อนข้างต่ำก็คือตอนเนี้ยจำนวนของประเทศในยูโรเปียนเนี่ยที่อนุญาตให้คู่รักเข้าไปพบหน้ากันได้เนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจากประกาศนี้เขาบอกว่ามีอยู่แปดประเทศแต่ของไทยเราเนี่ยที่ดูจริงๆตอนนี้คือมีมากกว่าแปดนะแต่แน่นอนบางประเทศยังมีปัญหาอยู่แล้วก็เขาก็ประกาศว่าเนี่ยพวกเราสนับสนุนนะประธานของ EU ที่ตอนนี้เป็นชาวเยอรมันเนี่ยคือเขาจะมีการผลัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยไงตอนนี้คือคนเยอรมันเป็นประธานอยู่เดี๋ยวจะพูดถึงประกาศของเยอรมันต่อ นี่ประกาศนี้เลย เยอรมันเปิดให้คู่รักที่พลัดพรากเนื่องจากกฎการห้ามเข้าได้เข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ถัดไปสัปดาห์ถัดไปนี่คือประกาศวันที่เจ็ดสิงหาสัปดาห์ถัดไปก็เจ็ดสิงหามันวันศุกร์ใช่ไหมก็ต้องเป็นตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปก็ต้องรอดูว่าทางสถานทูตเยอรมนีกรุงเทพเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเพราะตอนนี้หน้าเว็บยังขึ้นอยู่ว่าจะไม่อนุมัติวีซ่าจนกว่าจะมีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าไทยแล้วจากประกาศนี้ทำให้สถานทูตเยอรมนีในไทยเขาเปลี่ยนใจบ้างไหม ตรงนี้เขาบอกว่าในที่สุดเยอรมนีก็ตัดสินใจอนุญาตให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนกับชาวเยอรมันเนี่ยสามารถเข้าสู่เขตแดนของสหพันธรัฐได้แล้วเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยได้พลัดพรากจากกันมามากกว่าสี่เดือนจากการระบาดของโคโรนาไวรัสตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอันนี้คือคู่รักของชาวเยอรมันทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเราก็อาจจะงงว่าอะไรอนุญาตอะไรกันนักหนาก็ให้ขอวีซ่าไปแล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ต้องแยกประเด็นระหว่างย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่เขาให้เข้าแต่ว่าประเทศเรายังไม่เปิดให้มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าประเทศได้คือเหมือนกับว่าถ้าเราไปแล้วเรากลับไม่ได้เนี่ยมันก็สร้างภาระใช่ไหมก็คือมันมีสองประเด็นเนี่ยชนกันอยู่ว่าสุดท้ายคือยังไงสถานทูตในไทยเขาจะตกลงจะเอายังไงจะเปลี่ยนไหม ตรงนี้เลยหลังจากการรณรงค์ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยสมาชิกสภาหลายๆคนเนี่ยทั้งชาวสวีเดนยูวาโจแฮนสันทั้งรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีเฮโกแมสได้เรียกร้องไปถึงประธานของ EU ในตอนนี้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยของเยอรมนีด้วยก็คือโฮสซีโฮเฟอร์สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะเคลื่อนไหวบ้างแล้ว เนี่ยประโยคนี้สำคัญเขาบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยที่จะมาที่เยอรมนีเนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้ในวันนี้แล้วก็กฎเนี่ยควรจะเริ่มประกาศตั้งแต่สัปดาห์หน้าก็คือเป็นการประกาศใน Twitter อันเนี้ยนะเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยใครเข้ามาลิงก์นี้ก็ส่งให้แฟนดูก็ได้หรือแฟนเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้มั้ง ก็เขาบอกว่าเงื่อนไขสำหรับการเป็นคู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะเขาบอกว่าจะต้องเคยพบหน้ากันอย่างน้อยหนึ่งครั้งในเยอรมนีเองหรือว่าในต่างประเทศก็ตามเนี่ยใครจะมาเจอกันในเยอรมนีตั้งแต่ครั้งแรกก็ต้องเป็นพวกประเทศที่ยังไม่ต้องขอวีซ่านั่นแหละอย่างของเราก็แน่นอนว่าเขาจะต้องเคยมาเจอเราที่ประเทศไทยอย่างน้อยหนึ่งครั้งก็คือหลักฐานจะต้องพิสูจน์ได้อ่ะอันนี้สำคัญมากเลยหลักฐานที่ใช้พิสูจน์นะก็คือหนึ่งคือ invitation form จากคนที่อาศัยอยู่ในเยอรมนี invitation form น่าจะหมายถึงใบรับรองความรับผิดชอบและค่าใช้จ่ายหรือใบสีส้มนะที่เขาจะต้องไปขอกับทาวน์ฮอลล์นั่นแหละ แล้วก็ statement ที่มีการเซ็นชื่อที่พิสูจน์การคงอยู่ของความสัมพันธ์น่าจะหมายถึงจดหมายเชิญนะว่ามันต้องเซ็นชื่อด้วยถ้า statement ธนาคารมันไม่ได้ต้องเซ็นชื่ออยู่แล้วเนี่ยก็มีคำว่า relationship คือความสัมพันธ์ด้วยน่าจะหมายถึงจดหมายเชิญนะแล้วก็นี่เลยหลักฐานที่พิสูจน์การพบกันแล้วก็จะต้องมีการสแตมป์ในพาสปอร์ต หรือตั๋วเครื่องบินที่ที่เคยใช้เดินทางอะไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินปัจจุบันนะไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินที่กำลังจะไปนะเอาเป็นว่าถ้าสำหรับคนไทยเราเนี่ยก็คือหลักฐานตราประทับของแฟนหรือของผู้เชิญนั่นแหละที่เคยมาไทยนั่นแหละแล้วก็หลักฐานที่เคยพบกันอ๊อฟก็แนะนำว่าก็ควรจะเป็นรูปถ่ายนั่นแหละรูปคู่หรืออะไรพวกเนี้ยหรือรูปการคุยวิดีโอคอล คือรูปคู่เนี่ยต้องมีต้องมีแล้วก็เสริมด้วยรูปการคุยวิดีโอคอลหรือการคุยแชทไปด้วยหลักฐานความสัมพันธ์ซึ่งก็เป็นเอกสารปกติที่เราใช้ยื่นขอวีซ่าอยู่แล้วนะฉะนั้นถ้าเกิดวีซ่าเราผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็เอาไอ้หลักฐานพวกเนี้ยติดตัวไปด้วยไว้ยื่นให้ตม.ดูใบรับรองความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายสีส้มแล้วก็จดหมายเชิญแล้วก็รูปภาพ แล้วก็หน้าตาประทับพาสปอร์ตคือทั้งพาสปอร์ตหน้าแรกแล้วก็หน้าตาประทับของแฟนเยอรมนีด้วย อ่ะแล้วตอนนี้เยอรมนีเขาก็บอกอีกนะเนี่ยพวกเราเนี่ยอยากกระตุ้นให้พวกประเทศอื่นๆเนี่ยให้กล้าๆหน่อยอนุญาตให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนกับชาว EU เนี่ยได้เข้ามาสู่ยุโรปโดยที่ without delay ก็คือโดยไม่รอช้า อันนี้เขาประกาศเลยนะ แม่จะก๊อปประโยคนี้ส่งให้สถานทูตเยอรมนีในไทยได้ไหม <laughs> ว่าโอเคเขาพูดมาแบบนี้แล้วตกลงคุณจะไม่ให้อีกหรือไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้าใจว่าคงลำบากใจเรื่องไม่มีเที่ยวบินเข้าไทยนะว่ายังไงเหตุผลมันจะชนะได้ไหมจากประกาศนี้ คืออันนี้เอามาแทรกทีหลังนะ มีเพื่อนเพื่อนในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเนี่ยเขาแชร์มาเกี่ยวกับของเยอรมนีนี่แหละเป็นข่าวดีของทีมเยอรมนีคือใน Twitter อันเนี้ยเป็นของกระทรวงมหาดไทยของเยอรมนีนะตามโลโก้ตรงนี้เลยจากข่าวเนี่ยเขาบอกว่ารัฐมนตรีซีโฮฟเฟอร์เนี่ยเขาบอกว่าประกาศนะให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนจากประเทศที่สามนะคืออันนี้เราแปลมาจากภาษาเยอรมันเป็นภาษาอังกฤษอีกทีนึงสามารถเข้าสู่ประเทศเยอรมนีได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสิงหาคมตอนเที่ยงเป็นต้นไป โอ้ก็เป็นข่าวดีมากๆทีนี้ยังไม่ฟันธงในวันนี้เพราะว่าจะต้องรอดูว่าวันจันทร์เนี่ยสถานทูตเยอรมนีในไทยเนี่ยเขาเปลี่ยนคำพูดแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าของเราเป็นประเด็นเรื่องไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าด้วยใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนคำพูดไหมหรือเขาจะยังเหมือนเดิมรัฐมนตรีพูดยังไงเขาก็จะยังทำเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวลิงก์นี้ของ Twitter อันนี้จะเอาไว้ที่ใต้วิดีโอด้วยนะเข้าไปดูต้นฉบับกันได้เลยถ้าเกิดว่าทางสถานทูตเยอรมนีในไทยเขามีประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวออฟจะมาอีกรอบหนึ่งเป็นคลิปใหม่เลย แล้วก็รายสุดท้ายนะครับก็คือประกาศจากฟินแลนด์ฟินแลนด์อนุญาตให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเข้ามาพบกับประชาชนชาวฟินแลนด์ได้แล้วคือประเทศเนี่ยเขารอบที่สามแล้วไงก่อนหน้านี้เขาก็เคยพูดมาสองรอบแล้วแล้วสุดท้ายที่ออฟเคยลงข่าวไปแล้วก็หน้าแตกก็คือสถานทูตฟินแลนด์ในไทยก็ยังไม่เปิดให้ขอวีซ่าเราเคยอีเมลไปถามแล้ว เออเขาบอกเขายังรออยู่นะยังรอคำสั่งจากกระทรวงต่างประเทศทางนั้นอยู่ตรงนี้ก็ประกาศอีกรอบนึงแล้วก็คือวันที่หกสิงหาเนี่ยว่าครั้งนี้จะยังไงจะยังไม่ให้อยู่เหมือนเดิมไหมก็คือถ้าไม่ให้ก็คงประเด็นเดิมแหละไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าไทยแล้วก็เลยประกาศตั้งแต่ต้นเลยไม่เหมือนประเทศอื่นประกาศจะให้ขอวีซ่าแต่สุดท้ายก็บอกว่าไม่อนุมัติอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยบอกว่าเอองั้นฉันก็ไม่ประกาศซะเลยจะได้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้อ่าสรุปเลยในนี้เขาบอกว่าเนี่ยรายชื่อของประเทศในยุโรปที่อนุญาตให้คู่รักที่ยังไม่ได้จดทะเบียนมาพบกันเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากประกาศของรัฐบาลฟินแลนด์ในวันที่หกสิงหาฟินแลนด์สุดท้ายก็ตัดสินใจอนุญาตให้ Lovers ก็คือคู่รักได้เข้ามาพบกันกับบุคคลต่อไปนี้ไม่ใช่เฉพาะชาวฟินแลนด์นะก็คือประชาชนฟินแลนด์ที่อาศัยในฟินแลนด์ประชาชนยุโรปหรือเขตเชงเก้นที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์คือเงื่อนไขอันเดียวกันหมดเลยคือคนพวกนี้ต้องอยู่ในฟินแลนด์ สมาชิกในครอบครัวของชาวยุโรปหรือเขตเชงเก้นที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์คือหมายถึงว่าใครเป็นญาตินะไม่ใช่เฉพาะคู่รักอย่างเดียวนะ แล้วก็ ประชาชนประเทศที่สามที่ตอนนี้อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ที่มี Resident Permit คือไม่ใช่แบบไปเยี่ยมเยียนหรือไปเรียนอันนั้นไม่ได้ต้องมี Resident Permit แล้วแต่ว่าเป็นประชากรของประเทศที่สามย่อหน้านี้ก็คล้ายๆกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือจะเข้าฟินแลนด์ได้เขาก็จะต้องขอหลักฐานพิสูจน์ต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นจดหมายเชิญหรือว่ารูปถ่ายรูปคู่หรือว่ารูปคุยวิดีโอคอลอะไรพวกนี้นะคือเขาจะต้องขอหลักฐานตรงนี้ซึ่งในการขอวีซ่าเราก็แนะนำตลอดว่าต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม แต่ย่อหน้านี้เขาบอกว่าคนที่จะมาฟินแลนด์เพื่อที่จะมาพบคู่รักเนี่ยจะต้องติดต่อสถานทูตฟินแลนด์ในประเทศของพวกเขาเพื่อที่จะขอคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆออฟก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับประเทศไทยนี่คือยังไงรอ วี เอฟ เอส ฟินแลนด์เปิดอย่างเดียวเหมือนเดิมหรือว่าต้องถามสถานทูตก็เลยว่าเออเพื่อนๆที่ฟังวิดีโอเนี้ยก็ลองช่วยกันกระทุ้งสถานทูตฟินแลนด์ในไทยไปว่าตกลงยังไงคือมันมีอีเมลของสถานทูตอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของสถานทูตอยู่แล้วนะตกลงยังไงสถานทูตให้หรือไม่รอบที่สามแล้วเนี่ย ครับก็รายละเอียดจบเท่านี้ก็คือสรุปว่าฟินแลนด์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่จะให้คู่รักเข้าจากแคมเปญ Love is not Tourism อีกเหมือนเดิมซึ่งประเทศในยุโรปเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเลยนะทั้งทั้งที่ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเหมือนจะมองข้ามมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ ครับก็ทีนี้สำหรับประเทศที่ประกาศมาแล้วอย่างเยอรมนีหรือฟินแลนด์แต่สถานทูตยังไม่ยอมเปิดเพื่อนๆก็ลองสอบถามไปยังสถานทูตว่าประกาศอย่างนี้แล้วสถานทูตยังจะว่ายังไงต่อแล้วเรามีความจำเป็นอะไรยังไงก็เล่าให้เขาฟังไป เชื่อว่าถ้าเรียกร้องกันเยอะๆเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นครับสุดท้ายนี้ก็มีคำถามหรือความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ